หากคุณกำลังมองหานะคะ รถซีดานที่ขับดี เรียบหรูและดูแลง่าย ต้องจัดคันนี้เลยค่ะ TOYOTA ALTIS 1.6G ปี 2020 มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 100,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ รถปลดระวางหน่วยงานผ่อนอยู่ที่ 8,000 ค่ะ รายได้ขอ 16,000 เช่าซื้อคนเดียวจบ หากลูกค้าสนใจนะคะ อยากได้คันนี้ไว้ใช้งานนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้เลยให้จบคลิปค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เพชรยนต์รถมือ 2 คัดรถสวยคุณภาพเกรด A วันนี้มาพบเจอกันกับเซลล์หนูเล็กค่ะ ที่นี่ที่เดิมเลย บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีค่ะ แหล่งรวมรถมือ 2 นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีเลยค่ะสำหรับวันนี้มีรถให้ชมกันแน่นอนนะคะ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ทุกการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ส่งมอบไปที่ลูกค้า วันนี้หนูเล็กมีตัวรถที่น่าใช้มากๆเลย เป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถสามัญประจำบ้านสำหรับใครที่อยากได้รถนะคะ เอาไว้ใช้แบบอึดถึกทน ดูแลง่าย ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายเลยสำหรับคันนี้นะคะ TOYOTA ALTIS 1.6G ปี 2020 รถปลดระวางหน่วยงานค่ะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าจะต้องเข้าศูนย์ตรงตลอดนะคะ แล้วก็เช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ คันนี้ได้เป็นสีขาวนะคะ ตัวรถเรียบหรูมากเลยดีไซน์ใหม่นะคะ ให้ความดูดีดูสปอร์ตขึ้นด้วยค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ คันนี้เขาให้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light สปอตไลท์คู่หน้านะคะ มีมาให้ครบเลยค่ะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้านะคะ ก็สภาพสวยกริบเลยดีไซน์ใหม่มากๆ กระจังหน้าได้โลโก้โตโยต้ามาแบบนี้ที่เป็นโครเมียมค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะให้มาเป็นล้ออลลอยนะคะ ขอบ 16 ค่ะ ตัวยางเนี่ยได้ยางปี 2024 เลย แล้วก็ได้ยางดันลอปมาด้วย ดอกยางยังลึกมากนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะพี่ๆ ช่วงล่างตัวโช้คไม่มีสนิมค่ะ รับประกันไม่ใช่รถน้ำท่วมนะคะ ไม่ใช่รถตัดต่อ ไม่ใช่รถกอไม้สภาพรถสวยกริบมาแบบนี้ ถัดขึ้นมาค่ะ กระจกมองข้าง สีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็เป็นตัวปรับพับไฟฟ้าด้วยค่ะ มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็นี่กระจก part เดิมโรงงานเลย เป็นกระจกนิรภัย ติดฟิล์ม ติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมเรียบร้อยเลย โครงสร้างค่ะ ฝาประตูด้านซ้าย หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ สภาพมาเดิมเนียนแบบนี้นะคะ ฝาประตูฝั่งซ้ายมือค่ะ เรียบเนียน ไม่มีริ้วรอย มือเปิดได้เป็นสีเงินนะคะ มาพร้อมกับตัวขอบฝาประตูที่ไม่มีโก่งงอและไม่ผิดรูป ในส่วนของเสาบีค่ะ หัวน็อต ไม่มีรอยหมุนขันไขเช่นกันค่ะ ไล่สีมาเลยเรียบเนียนมากๆนะ ไม่มีสากไม่มีขรุขระนะคะ แล้วก็ปีผลิตตรงนี้เลยค่ะ ปี 2020 นะ ปีผลิตปีจดปีเดียวกันค่ะสำหรับคันนี้ ฝาประตูด้านซ้ายฝั่ง ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ โครงสร้างหัวน็อตค่ะ เช่นกันค่ะ มาเดิมๆสวยๆ ไม่มีรอยหมุนขันไข ไล่ให้ดูโครงสร้างกันทีละตำแหน่งแบบนี้นะคะ เหมือนลูกค้าได้มาดูรถด้วยตัวเองเลยค่ะ เราให้ดูแบบใกล้ๆแบบนี้เลย ตัวนี้มีล็อกเด็กมาให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวขอบยางต่างๆเนี่ยไม่เปื่อยยุ่ยค่ะ สภาพดีพร้อมใช้งานมากๆค่ะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเขาให้มาเป็น LED ดีไซน์ใหม่ รู้สึกว่าตัวรถเนี่ย ถ้าเกิดดีไซน์นี้เนี่ย มันจะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะคะ ตัวโคมไฟเนี่ยเรียวเล็กลง ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์จัดมาให้แล้วนะคะ 2 จุดด้วยกัน พร้อมกับฝากระโปรงท้ายที่ตกแต่งเป็นโครเมียม แล้วเขามี texture นะคะ มีรอยขรุขระบ้างเรียบบ้างนะคะ เป็น layer ตัดกันไปค่ะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของโครงสร้าง ไล่โครงสร้างนิดหนึ่งนะคะ อ่ะก่อนไปดูโครงสร้างมาดูที่กระจกค่ะ part เดิมจากโรงงานติดตั้งไล่ฝ้ามาให้แล้ว รู้สึกว่าเพิ่งจะเปลี่ยนฟิล์ม ติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้ ไล่โครงสร้างให้ดูค่ะ ด้านหลังไม่มีร่องรอยชนหนักมาอย่างแน่นอนค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนฝาท้าย ฝาท้ายเดิมมานะคะ หัวน็อตค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวหนูเล็กจัดการดูแลให้นะคะ อันนี้หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขนะคะ สภาพเดิมเลย โคมไฟเดิมนะคะ ฝากระโปรง ฝาเดิม ไม่มีบิดเบี้ยวหรือคดงอใด ๆ เลยค่ะ นี่ด้านนี้โคมไฟเดิมเช่นกันนะคะ สวยงามพร้อมใช้เลย แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระเนี่ย ความเป็น Toyota Altis เขาให้มาแบบใหญ่ ๆ จุใจอยู่แล้วค่ะ เก็บใส่ของนะคะสัมภาระต่างๆ ได้เยอะพอสมควร ล้ออะไหล่ยางอะไหล่มีให้เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบถ้วน ด้านหลังไม่มีสนิมเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวซีลยางมะพร้าวเห็นชัดเจนเหลืองๆแบบนี้คือเดิมๆโรงงานค่ะ มันมาอยู่ตรงท้ายแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะ confirm ให้ลูกค้าได้ดูว่าสภาพตัวรถไม่เคยชนหนักด้านหลังมาเนาะ นี่ด้านหลังก็คือใช้งานได้เลยค่ะ เลขทะเบียนก็สวยนะนี่มี 9 มี 8 นะคะ มา ฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ในส่วนของ เบาะนะคะ <laughs> เบาะนั่งด้านหลังค่ะ ให้มานะคะก็คือตัวหัวหมอนเนี่ยมีมาให้ 3 ตำแหน่งสภาพเบาะสวยใหม่เรียบตึงนะคะ ไม่มีริ้วรอย ด้านหลังเนี่ยเขามีแอร์นะคะ ที่แยกมาให้แล้วด้วย 2 ตำแหน่งจากรุ่นเดิมที่ไม่มีแอร์เพราะปกติเนี่ยตัว Toyota เขาก็เย็นฉ่ำอยู่แล้วพอยิ่งได้แอร์ด้านหลังมานะจะเย็นเร็วขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย แล้วเบาะด้านหลังนั่งกว้างขวางนั่งสบาย headroom legroom เหลือๆเลยพี่ๆขาโป่งมากๆสำหรับคันนี้ เดี๋ยวดูโครงสร้างฝั่งนี้นิดนึงหัวน็อตค่ะ ให้ดูทุกฝากระโปรงให้ดูทุกฝาประตูเลยนะพี่ๆ ไล่ให้ดูแบบนี้นะคะ เปรียบเสมือนมาดูรถด้วยตัวเองจริงๆ นี่ฝั่งนี้เรียบเนียนไม่มีริ้วรอย ล็อกเด็กมีให้ขอบยางไม่เปื่อยยุ่ยนะคะ สวยรอบคันเลย ฝั่งสุดท้ายค่ะ ฝั่งคนขับนะคะ ดูโครงสร้างกันก่อนนะ ไล่เลยค่ะ โครงสร้างหัวน็อตฝั่งนี้ ไล่ทีละตำแหน่งนะคะ ชัดเจนแน่นอนค่ะพี่ๆ เสาบีค่ะ หัวน็อตเสาบีสวยใหม่นะคะ นี่ไม่มีรอยเลย สวยมากๆนะคันนี้ ตัวเบาะค่ะด้านหน้าเป็นเบาะหนังทรง bucket seat นะคะ แต่ว่าเป็นเบาะปรับเลื่อนเองนะ พวงมาลัยค่ะ ได้มาเป็น multifunction อันนี้ปรับสภาพมาให้เรียบร้อยนะคะ ต้องเรียนแจ้งตามตรงว่าพวงมาลัยของ Toyota Altis เนี่ย เดิมๆโรงงานเขาจะบางมากๆ ใช้ไป 20,000-30,000 โลก็คือ เปื่อยแล้วพังแล้ว อันนี้คือเราปรับสภาพให้ใหม่แล้วนะคะ ด้านซ้ายฟังก์ชันในเรื่องของตัวเครื่องเสียงค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถ คันนี้ได้เป็นปุ่ม Push Start จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ แค่นี้เองค่ะทำงานเลยติดชึ่งทีเดียวติดเลยค่ะ ตัวเลขไมล์ได้มา 136,000 กิโล ตกเฉลี่ยใช้ปีละ 20,000 กิโลถือว่าน้อยค่ะ เป็นปกติของการใช้รถเลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ ก็เป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงาน ไม่ได้มีหน้าจอไม่ได้มีกล้องถอยให้ แต่สามารถเชื่อมต่อในส่วนของตัวบลูทูธรับสายวางสายฟังเพลงในโทรศัพท์มือถือได้ แต่ถ้าเกิดพี่ๆแบบว่าเอ๊ะ มันให้มาขนาดนี้แล้วอยากจะไปเปลี่ยนเป็นจอก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้จอ Android นะคะ ราคาไม่แรงเลย มี Netflix มี YouTube ให้ดูนะคะ มีกล้องถอยให้ เราก็สามารถเลือกเองได้เลยนะคะ หรือจะขอของแถมกับเซลล์ก็ว่าไปเนาะ ในส่วนของแอร์ค่ะ ได้มาเป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้แบบถุง หัวเกียร์สภาพสวยใหม่นะคะ กุญแจเขาเป็น keyless นะ แบบนี้ แล้วก็ตัวเบรกจะเป็นก้านยกขึ้นมาค่ะ แบบอนาล็อกแบบนี้เลย เบาะนั่งด้านข้างๆเนี่ยสวยกริบตึงเปี้ยค่ะ เหมือนไม่ได้ใช้งานนะคะ หลังคาสีเบจไม่มีรอยยันเจิมสะอาดสะอ้านสวยใหม่ นะคะ แล้วก็ที่ บังแดดนะคะ ก็จะมีกระจกให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ถือว่าคันนี้ โอเคเลยนะสำหรับพี่ที่มองหารถใช้งานอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันสำหรับตัวเครื่องเนี่ยก็ต่อให้จะเป็น All New ไปแล้วนะคะ แต่เครื่องก็ยังเป็นบล็อกเดิมอยู่ เครื่อง 1,600 ซีซีค่ะคันนี้ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่อง ได้เป็นเครื่อง 4 สูบนะคะ น้ำมันล้วนค่ะนะคะ เป็นน้ำมันเบนซิน ตัวฝาครอบเครื่องไม่มีแล้วนะสำหรับตัวรุ่นใหม่ๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาดูในเรื่องของความร้อนนะคะ เขาก็เลยลดตัวฝาครอบเครื่องออกนะคะ ตัวเครื่องสภาพเดิมไม่เคยมีประวัติถูกถอดเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมา สติกเกอร์นะคะ หรือว่าตัว Serial Number เนี่ยก็คือยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ สภาพใหม่จริงๆ ด้านข้างค่ะ ตัวโช้คนะคะ ไม่มีรอยสนิมเม็ดอาร์คชัดเจน อันนี้เป็นซีลจากโรงงานนะคะ ที่เห็นป้ายๆแบบนี้ซีลจากโรงงานก็เป็นตัวบ่งบอกว่าไม่เคยโดนชนหนักจากด้านซ้ายนะคะคานหน้าค่ะ ไม่มีร่องรอย แล้วก็ขาโคมไฟ ตัวโคมไฟก็เป็นโคมเดิมนะคะ นี่ไล่ขาโคมไฟให้ดูเลย สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ โคมไฟไอตัวคานหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นโคมไฟเนี่ยเดิมๆมาเลยค่ะนะตัวโช้คฝั่งนี้ค่ะ เช่นกันเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนไม่มีสนิมเลยค่ะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวทางเราเนี่ยเนื่องด้วยเรามีไทยพลัสที่เป็นของเราเองเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คในเรื่องของตัวคุณภาพแบตเตอรี่ให้ค่ะ หากถึงรอบเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้แน่นอนของเหลวเราจัดการดูแลให้นะคะ ฝากระโปรงค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขนะคะ ไล่ฝากระโปรงขึ้นมา อันนี้คือตาโลโก้โตโยต้าฝาแท้เดิมโรงงาน ฝากระโปรงไม่มีคดงอสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะคะ นี่ไล่สวยๆเลยคันนี้พี่น่าใช้มากๆ ฝั่งซ้ายเช่นกันนะคะเดี๋ยวจะเป็นแผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังคงใหม่ใช้งานได้อีกยาวเลยค่ะสำหรับตัวนี้ซื้อไปคุ้มแน่นอน ปี 2020 ยังคงได้เรทดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะคะ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งค่ะ คันนี้ 469,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลค่ะ ผ่อนเรทตกเฉลี่ยฟรีดาวน์ที่ 8,000 กว่าบาท รายได้ 16,000 เช่าซื้อคนเดียวจบได้เลยค่ะ ไม่ติดล่าช้า ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ ใครที่สนใจอยากได้รถที่ใช้งานดีๆ ขับดีๆ นะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ TOYOTA ALTIS ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะที่หนูเล็กนำเสนอไปนะ ถ้าเกิดถูกใจกดแคปหน้าจอไว้ แล้วก็คลิกเข้ามาในลิงก์หรือโทรเข้ามานะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แจ้งดูคลิปวิดีโอนี้มานะคะ แล้วก็ขอคุยกับหนูเล็ก ของแถมโปรโมชั่นจัดเต็มแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านเลย ครั้งหน้ามีรถสวยๆใหม่ๆให้ชมอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ